คุยเรื่องดัง ฟังเรื่องเด่น รวบรวมประเด็นที่น่าสนใจใน กอบข่าวเช้าวันศุกร์ โดยปิยะพงษ์เคนทวายและอาทิตยาปักกทานังทาง FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการกรอบข่าวเช้าวันศุกร์ค่ะพบกันนะคะทุกเช้าวันศุกร์ FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะเจอกับเราสองคนเช่นเคยนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะดิฉันอาทิตยาปกทานังและคุณปิยพงษ์เคนทวายค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณอาทิตยาฮะเจอกันในช่วงเวลานี้แล้วนะครับและที่สำคัญช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษมากยิ่งขึ้นคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราดูแลป้องกันตัวเอง
อืม
จากการระบาดของ PM 2.5 เนี่ยเราปฏิบัติได้ดีแล้วก็มีความเข้มข้นแข็งขันกันพอสมควรในการที่จะป้องกันแล้วก็พยายามที่จะขจัดในเรื่องของโรคที่เป็น
ใช่
ผลกระทบต่อชีวิตและก็เศรษฐกิจบ้านเรานั่นคือโควิด -19 นั่นเอง
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่ตามมาจากนี้คือมันเรื่องของสถานการณ์ PM 2.5 ที่กลับมาแวะเวียนเรารู้สึกว่าช่วงนี้บ่อยขึ้นนะคุณอาทิตยา
ถูกค่ะคุณปิยพงษ์นี่ต้องบอกว่ามองเป็นเรื่องแบบ ไกลตัวไม่ได้แล้วนะที่บ้านเนี่ยนะคะคือที่บ้านเนี่ยปกติเนี่ยในช่วงเช้าๆนะคุณพ่อเนี่ยจะชอบออกไปวิ่งแล้วก็ในช่วงเย็นเนี่ยคุณแม่ก็จะออกไปเดินนะคะเดินเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะรอบหมู่บ้านออกกำลังอะนะคะช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า
ครับ
พักก่อนเพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะคะต้องดูแลสุขภาพไปก่อนคือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตนะคะแต่ว่าเราจะเห็นว่าอย่างไวรัลล่าสุดที่เราเห็นนะคุณปิยพงษ์ผู้ฟังก็คืออย่าง Pepper Pants นะที่เขาออกมาสอนน้องๆล้างจมูกเห็นไหมคะ
ครับ
เนี่ยแหละค่ะอันเนี้ยเนี่ยต้องบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ก็ต้องทำเหมือนกันนะคือบางทีคุณอาจจะไม่ได้สังเกตนะคะแต่ว่าถ้าลองบอกว่าเช็ดดูนะคะโอ้โหต้องเรียกว่าในจมูกเราเนี่ยมันมีแบบส่วนที่เป็นแบบดำๆเนี่ยเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยถ้าดูแลตัวเองได้ก็ต้องระวังแล้วก็
อืม ครับ
ถึงแม้จะอยู่ในอาคารก็ตามเนี่ยก็อาจจะต้องใส่แมสแล้วนะไม่ใช่เพราะของการกันโควิดนะแต่เป็นเรื่องของการกันเกี่ยวกับฝุ่นละอองต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะเข้ามาในตัวอาคารได้นั่นเองนะคะ
อืมครับผมสิ่งหนึ่งที่หลายคนยังมีติดตัวอยู่แล้วก็ยังใช้งานกันอยู่นั่นคือเครื่องฟอกอากาศคุณอาทิตยา
ใช่ค่ะ
หลายหลายท่านใช้งานกันอยู่นะแล้วก็ใช้กันเพลินน่ะซื้อมาแรกๆเราก็ใช้งานกันได้ปกติ
อืม
แต่ช่วงนี้กลับไปตรวจสอบกันสักทีหนึ่งอันนี้ต้องแบบมาเน้นเตือนกันนะบางคนบอกว่าใช้งานกันประจำใช้อยู่แล้วแต่บางทีเราต้องทำความสะอาดด้วยเปลี่ยนไส้กรองด้วยเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นทำให้อากาศที่อยู่ในห้องทำงานห้องนอนหรือภายในบ้านของเราเนี่ยมันสะอาดมากขึ้นเพราะบางทีเนี่ยเราไม่ได้กรองอากาศเลยนอกจากจะไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพแล้วเปลืองไฟกันด้วยนะฮะอ้าว
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะ
มาบอกเล่ากันวันนี้
คุณต้องดูไซส์ด้วยนะคะบางท่านบอกว่าโอ้ยซื้อมาคุณปิยพงษ์
ครับ ครับ
มันไม่เห็นผลเลยแต่ว่าห้องกว้างมากนะคะแต่ไซส์ของเครื่องฟอกเนี่ยเล็กนิดเดียวเดี๋ยวนี้เขาจะมีการเทียบด้วยนะตารางวาตารางเมตรนะคะกับเครื่องขนาดเท่าไหร่ก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะเพราะว่าถ้าห้องกว้างไปแล้วใช้เครื่องเล็กเนี่ยแน่นอนค่ะมันฟอกไม่ทั่วอยู่แล้วนะคะก็ต้องดูเรื่องของเครื่องด้วยนะขนาดของเครื่องกันด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่คุณปิยพงษ์ย้ำอีกครั้งก็คืออย่าลืมนะคะล้างไส้กรองของเครื่องฟอกอากาศด้วยนะคะหรือว่าเปลี่ยนก็ได้บางรุ่นเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแล้วเขาก็จะมีบอกเลยว่ารุ่นนี้กันในเรื่องไหนเรื่องไหนบ้างนะคะอาจจะต้องเสียสตางค์กันเพิ่มสักหน่อยนึงแต่ว่าช่วงนึงก็เซฟนะสุขภาพกันสักหน่อยอะค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่แล้วนะครับอ้าวอีกหนึ่งเรื่องราวในช่วงนี้นอกจาก PM 2.5 ที่ร้อนแรงแล้วก็ต้องจับตาเป็นพิเศษอีกประเด็นหนึ่งครับเรื่องของโครงการดีๆที่ทำให้หลายคนอยากจะควักเงินในกระเป๋าออกมาท่องเที่ยวนั่นคือโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั่นเองนะครับกิจกรรมการจองที่พักการเข้าร่วมกิจโครงการก็เริ่มมาได้สักระยะแล้วนะครับหลายคนบอกว่าจองไม่ทันเพราะว่าสิทธิ์เนี่ยแทบจะหมดแล้วหรือหมดแล้วแหละนะฮะเพราะตอนนี้ซึ่งคนให้ความสนใจกันมากทางด้านของททท.ตอนนี้ออกมายืนยันนะครับว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
ราคาห้องพักจะต้องเท่าเดิม หรือเป็นราคาที่มีการแจ้งไว้กับทางททท.ไม่มีการปรับขึ้นราคาอย่างแน่นอนนะครับซึ่งหลายท่านออกมาร้องเรียนออกมาร้องทุกข์บอกว่าไปพักแล้วราคาห้องพักมันขึ้น
นะ
มันสูงอีกแล้วนะครับดังนั้นเองจะต้องมีการเร่งให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบในเรื่องนี้ครับ
มาฟังเรื่องราวนี้กันนะคะโดยทางด้านของคุณยุทธศักดิ์สุภสรค่ะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.นะคะเปิดเผยถึงกรณีที่มีนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะแจ้งว่าโรงแรมแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกนะคะปรับราคาห้องพักขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงก่อนที่จะมีเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 นะคะเพื่อรับรายได้ทั้งจากลูกค้าและก็ส่วนสมทบ40% จากภาครัฐนะคะขณะนี้ค่ะมีการสั่งการให้ทางสำนักงานททท.ภาคตะวันออกสำรวจและตรวจสอบโรงแรมในภาพรวมแล้วค่ะอย่างก็ตามแล้วนะคะเนื่องจากว่าไม่ได้มีการกล่าวอ้างถึงชื่อโรงแรมหรือว่าร้องเรียนให้ตรวจสอบโดยตรงคือเขาไม่ได้แจ้งชื่อไปนะคะก็ต้องแบบว่าเรียกว่าเป็นสุ่มหรือว่าไปดูนะคะททท.เองเนี่ยก็เลยไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบโรงแรมที่ถูกอ้างได้แบบตรงจุดนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าเงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั้นมีการกำหนดราคาห้องพักเฉลี่ยอยู่แล้วค่ะไม่สามารถปรับขึ้นได้แบบไม่สมเหตุสมผลแน่นอนโดยเฉพาะราคาที่กำหนดไว้ให้เป็นราคาเดิมในช่วงการระบาดโควิด -19 นะคะซึ่งอยู่ในระดับที่ไม่สูงมากอยู่แล้วค่ะ
โดยขณะเดียวกันนะครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่ 5 นี้มีสิทธิ์ห้องพักนะครับอยู่ที่ 560,000 กว่าสิทธิ์ที่บอกไป ได้ถูกจองครบแล้วนะครับไม่ถึง 4 วันด้วยกันก็ถือได้ว่าเป็นโครงการที่ตอบโจทย์นะครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของโอกาสที่จะเพิ่มสิทธิ์และก็ขยายเฟสใหม่นั้นเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศอีกหรือไม่ มันก็ต้องมาดูอีกนะครับว่าตัวเลขก่อน ว่างบประมาณที่จะใช้ในเฟส 5 เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ หากเหลือก็สามารถนำมาคำนวณเป็นสิทธิ์ห้องพักกันได้ รวมไปถึงคูปองอิเล็กทรอนิกส์ที่จะนำเสนอเข้าครม.ให้พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นครม.รักษาการก็ตาม เพราะว่า ต้องบอกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ย
ค่ะ
จะถึงขีดเส้นตาย
อืม
ขีดเส้นของการครบวาระของครม.ประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าจะมีการยุบสภาก่อนหรือเปล่า หรือจะอยู่จนครบวาระนั่นเอง แต่ที่สำคัญในอำนาจหน้าที่ครม.ก็ยังสามารถอนุมัติได้ เพราะเป็นโครงการเดิม และก็งบประมาณเดิมที่ยังมีอยู่นั่นเองนะครับ การคำนวณจากราคาห้องพักเฉลี่ยเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่ 3,000 บาทต่อห้องในจำนวน 5 ห้องต่อสิทธิ์ต่อคนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าขออภัยบอกผิดต้อง 5 ห้องหรือสิทธิ์ต่อคน
อืม 10 อา ค่ะ
ในสัดส่วนที่รัฐบาลเนี่ยสมทบให้ 40% และก็ต้องพิจารณาอีกครั้งนะครับ ประชาชนจองห้องพักเนี่ยราคาเท่าไหร่ คือสูงสุดที่ 3,000 บาทนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะพักอยู่ที่ 1,500 หรือ 2,000 หากต่ำกว่านั้นเงินที่สมทบ 40% เนี่ยก็จะเหลือ
ค่ะ
ซึ่งเงินส่วนนี้แหละ เขาจะเอาเงินตัวเนี้ยมารวบรวมนะครับ แล้วก็จะมีการจัดสรรกันใหม่นะครับ แล้วก็จะมีการประเมินอีกครั้ง อาจจะใช้เวลาประมาณ 1 เดือนก่อน เพราะขณะนี้เป็นช่วงเริ่มต้นของการเข้าพัก นับว่าตั้งแต่ 10 มีนาคมจนถึง 29 เมษายนนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็ต้องรอติดตามแต่ว่าบางคนนะคะอาจจะมีการกดรับสิทธิ์ไปก่อนแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะได้เดินทางไหมอะไรเงี้ยแต่กดรับสิทธิ์ก่อนนะคะแล้วก็สุดท้ายอาจจะไม่ได้เดินทางก็ได้เอาก็ต้องรอดูว่าเงินจะเหลือหรือเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีหลายคนนะอืมค่ะ
ครับ คือจริงๆ จริงๆการจองห้องพักเนี่ย จองในส่วนของห้องพักของโครงการกันไปเนี่ย อย่างนี้นะ บางคนเข้าโครงการนี้คือใช้สิทธิ์นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้าร่วมแล้วได้ส่วนลดของโรงแรม เราจองที่พักไปปั๊บ เงินที่เราจองไปเนี่ย โรงแรมเขาได้แล้วแหละ
ใช่
คิดตามคร่าวๆนะฮะ
ค่ะ
คิดตามคร่าวๆ ส่วนเงินที่รัฐบาลจะสนับสนุนเข้าไปเนี่ย น่าจะไม่ได้หรือเปล่า โรงแรมน่าจะไม่ได้หรือเปล่า
อืม ใช่
เพราะว่าไม่มีการเช็คอินจริง
ใช่ค่ะ
เช็คอินถึงจะมีการโอนเงินในส่วนที่อีก 40% ให้กับโรงแรม ดังนั้นโรงแรมจะได้เฉพาะในส่วนของ 60% ที่คนจองไปแล้วไม่ได้เข้าพัก
อืม
จากที่คาดการณ์นะ ดูแบบตัวเลขแบบนี้
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราไม่ไปพักนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเงินส่วนนี้ก็จะกลับมานำมาทบใหม่ หรือบางทีพักไปแล้วเงินไม่ถึง
อืม
ก็เอาเงินส่วนที่ส่วนต่างเนี่ยเอามารวบยอดใหม่ แล้วก็มาจัดสรรใหม่อีกในอนาคตนะ
ค่ะ อืม
ถ้าผลตอบรับดีแบบนี้
อาจจะไม่ได้ใช้คูปองก็ได้อ้าวก็เป็นไปได้เบียร์พงษ์
นะ ครับ
อ่า
มาติดตามกันต่อที่กรุงเทพใช่ไหมฮะ
นะคะมาอีกหนึ่งเรื่องราว ใช่ค่ะพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะในกรุงเทพมหานครเองเนี่ยต้องบอกว่าเมืองหลวงของเราเนี่ยนะคะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางกรุงเทพมหานครนะคะก็มีการเปิดช่องทางค่ะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะคะผ่านแพลตฟอร์ม Traffy Fondue ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณเฉลิมพลโชตินุชิตรองปลัดกรุงเทพมหานครค่ะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพมหานครครั้งที่1ปี 2566 นะคะซึ่งก็พูดถึงการอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Traffy Fondue นะคะซึ่งทางกรุงเทพมหานครนั้นมีการรับเรื่องร้องเรียนผ่านทาง Traffy Fondue อยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็จะมีห้องต่างๆค่ะแบ่งตามประเภทของเรื่องที่ประชาชนต้องการแจ้งซึ่งหลังจากนี้นะคะจะมีการเปิดห้องที่ชื่อว่าศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครขึ้นนะคะเป็นช่องทางในการรับเรื่องร้องเรียนต่างๆจากนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะค่ะขณะนี้นะคะดำเนินการเบื้องต้นแล้วนะคะมีบริการ2ภาษาก็คือให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถแจ้งเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ
สำหรับรูปแบบการทำงานนะครับก็คือจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยแจ้งเรื่องที่ต้องการความช่วยเหลือเข้ามาที่ Traffy Fondue ของกรุงเทพที่ห้องศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวกรุงเทพก็จะทำการรับเรื่องแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลเขาจะแบ่งขั้นตอนออกเป็น2กรณีก็คือกรณีแรก คือเรื่องที่อยู่ในความดูแลของกรุงเทพโดยตรงเช่นสำนักงานเขตก็จะรีบแจ้งประสานงานนะครับแล้วก็ส่งต่อแล้วก็แจ้งให้นักท่องเที่ยวเนี่ยทราบผลนะครับส่วนกรณีที่2คือเรื่องที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากการดูแลหรือรับผิดชอบของทางกรุงเทพมหานครทางศูนย์เองก็จะทำหน้าที่เป็นหลังบ้านนะครับประสานงานหาคำตอบเกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็จะแจ้งขั้นตอนดำเนินการให้กับนักท่องเที่ยวได้ทราบพร้อมกับประสานงานจนปิดเรื่องที่มีการร้องเรียนเข้ามา เนื่องจากบางหน่วยงานเนี่ยไม่มี Traffy Fondue
ค่ะ
แต่หากหน่วยงานใดมี Traffy Fondue อยู่แล้วก็จะเอาเรื่องนี้ เขาส่งต่อไปที่หน่วยงานนั้นๆดำเนินการต่อเลยนะครับขณะเดียวกันที่ห้องนี้ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็จะเป็นตัวกลางนะครับในการรับเรื่องไปกลับเพื่อความสะดวกและก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับบริการอย่างดีที่สุดนั่นเองต้องบอกอย่างนี้นะครับว่านักท่องเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพเองยังมีช่องทางการขอรับความช่วยเหลือต่างๆมากมายเช่นการมา
อืม
รับขอความช่วยเหลือด้วยตนเองที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพที่อาคารศูนย์การท่องเที่ยวถนนพระอาทิตย์นะครับซุ้มบริการการท่องเที่ยว19ซุ้มทางอีเมลนะครับทางแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook Bangkok Tourism นะครับ Division นั่นเองก็สามารถติดต่อประสานงานได้หรือจะเป็นโทรศัพท์ก็ 022257612 อันนี้ก็เป็นช่องทางที่หลากหลายเผื่อนักท่องเที่ยวอาจจะฟังไม่ทันแต่ว่าเราเป็นคนไทยนะเป็นเจ้าบ้านก็สามารถที่จะบอกเรื่องราวว่าให้เขาไปที่จุดไหนจุดไหนกันได้
อืม ค่ะ อืมนะคะบางท่านบอกว่าโอ้โฮพอเห็นนักท่องเที่ยวนะจะเดินเข้ามาอุ๊ยเอาแล้ว speak English แน่เลยนะคะ
ครับ
ก็บางทีเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าช่วยเหลือกันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะบางทีเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะไป ทางไหนดีนะไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะคะอาจจะมีเขียนให้ดูหรือเปล่าว่าไปดูในที่นี้ไหมหรือว่าเปิดแฟนเพจให้ดูว่าเข้าไปแจ้งตรงนี้อะไรเงี้ยนะคะอีกหนึ่งเรื่องราวกันสักหน่อยนะคะไปกันที่เรื่องของการยืนยันตัวตนนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านของรองโฆษกรัฐบาลเองค่ะยืนยันนะคะเตือนผู้ที่ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำเร็จนะคะคุณยังจะต้องไปลงทะเบียนร่วมมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและก็ค่าน้ำประปาด้วยค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยข้อมูลของกระทรวงการคลังขณะนี้นะคะมีผู้ที่ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำเร็จนะคะอยู่ที่ 8,948,121 คนค่ะก็มีฝั่งของผู้ที่ยื่นอุทธรณ์พิจารณาคุณสมบัตินะคะอยู่ที่ 1,014,000 กว่าคนนะคะทางนี้ค่ะขอให้ผู้ที่ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะไปลงทะเบียนค่ะเข้าร่วมมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปานะคะซึ่งต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ใหม่ทุกคนนะคะย้ำว่าต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนนะคะมีเงื่อนไขก็คือได้รับสิทธิ์1ครัวเรือนต่อ1สิทธิ์ต่อ1รหัสประจำบ้านก็คือสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าได้เพียง1หน่วยงานนะคะเช่นเดียวกับต้องบอกว่า1หน่วยงานก็คือลงได้ ไม่ว่าจะเป็นน่าจะเป็นเลือกว่าไฟฟ้าไหมหรือว่าประปาไหมเลือกได้1หน่วยงานค่ะ
โดยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ กับหน่วยงานดังต่อไปนี้เช่นการลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าก็ที่การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานของกองทัพเรือส่วนค่าน้ำประปาเองก็ไปลงทะเบียนได้ที่การประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งต้องบอกว่าการรับสิทธิ์เนี่ยต้องไปลงทะเบียนนะครับให้แล้วเสร็จภายใน 8 เมษายนหรือการลงทะเบียนของ กิจการไฟฟ้าของสวัสดิการสัมปทานของกองทัพเรือเองเนี่ยต้องให้เสร็จภายใน 20 เมษายนกันด้วยนะครับส่วนค่าน้ำประปานะครับก็ต้องให้แล้วเสร็จภายใน 25 มีนาคมซึ่งอีกไม่กี่วันแล้วนะฮะต้องเร่งกันหน่อยซึ่งจะได้รับสิทธิ์เดือนแรกก็คือใบแจ้งหนี้ในเดือนเมษายนนี้นั่นเองครับ
ค่ะก็อย่าลืมนะสำหรับใครนะคะที่ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะก็ไปยืนยันเรื่องของการรับนะคะความช่วยเหลือในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟกันนะคะไปหนึ่งเรื่องราวค่ะไปกันที่สปสช.ตอนนี้นะคะมีการเพิ่มทางเลือกสิทธิบัตรทองนะคะในการรักษาโรคทั่วไป 42 โรคผ่านแอปพลิเคชันคลินิกค่ะ
แน่นอนว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.นะครับเปิดบริการทางเลือกให้แก่ผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง30 บาทนั่นเองนะครับที่ป่วยด้วยโรคทั่วไปที่ไม่ซับซ้อน 42 กลุ่มอาการโรคก็สามารถมาพบแพทย์เพื่อรักษาทางไกลหรือ telemedicine ได้ผ่านแอปพลิเคชันคลินิกนะครับ โดยคลินิก Health คลินิกเวชกรรม 42 โรคอย่างเช่นตาแดงท้องร่วงไข้หวัดอาหารเป็นพิษกระเพาะอักเสบลำไส้อักเสบกล้ามเนื้อ ข้ออักเสบ ลมพิษ ผื่น รวมถึงโรคโควิด-19 ด้วย ในกลุ่มสีเขียวหรือกลุ่มที่มีอาการเล็กน้อย ซึ่งสาระสำคัญนั่นก็คือเป็นโรคที่ไม่มีความซับซ้อนมาก และพบได้บ่อย ซึ่งในส่วนของการรักษาในแบบนี้เองจะไปนำร่องในกรุงเทพกันก่อนนะครับ รวมถึงคนที่มีสิทธิ์อยู่ในต่างจังหวัด แต่
อืม
ตัวอยู่ที่กรุงเทพก็ใช้บริการในประเด็นนี้ได้ครับ
นะคะสำหรับขั้นตอนนะสำหรับในการรับบริการนะคะอันดับแรกค่ะให้ดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชัน Clicknic นะคะ CLICKNIC นะคะ Clicknic มาติดตั้งในมือถือก่อนค่ะเมื่อเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วนะคะก็จะมีแบนเนอร์นะคะผู้ป่วยกลุ่มโรคทั่วไปสปสช.เมื่อคลิกเข้าไปนะคะจะมีช่องบันทึกข้อความสำหรับระบุที่อยู่แล้วก็สถานที่จัดส่งยาค่ะพร้อมกับการระบุอาการพร้อมทั้งระบุข้อมูลสุขภาพด้วยนะคะอย่างเช่นส่วนสูงน้ำหนักแล้วก็ยังสามารถใช้เทคโนโลยีตรวจสัญญาสุขภาพผ่านกล้องมือถือด้วยค่ะเพื่อให้แพทย์นะคะมีข้อมูลเพิ่มเติมประกอบการรักษาได้ด้วยเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะให้กดเริ่มขอคำปรึกษาค่ะจากนั้นนะคะให้รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ส่งเคสให้แพทย์ทำการติดต่อกลับนะคะใช้เวลาประมาณ 10-30 นาทีค่ะและหากมีการสั่งจ่ายยานะคะจะส่งไปให้ที่บ้านหรือว่าผู้ป่วยนั้นสามารถไปรับนะคะที่ร้านยาใกล้บ้านก็ได้ค่ะและถ้าหากว่ามีข้อสงสัยนะคะต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อที่ LINE ID @clinic นะคะทางนี้ค่ะก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะจากทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ค่ะทางเว็บไซต์ www.nhso.go.th นะคะหรือที่สายด่วน 1330 หรือเพิ่มเพื่อนใน LINE กับสปสช.นะคะพิมพ์ @nhso สอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่อำนวยความสะดวกให้การรักษาและก็การเข้าถึงเรื่องสุขภาพได้ง่ายที่คุณอาทิตยาบอกไปนะครับ
ง่ายมาก ใช่ค่ะ
อีกเรื่องนึงที่ทางภาครัฐให้ความ สำคัญและก็ลงมาดูอย่างต่อเนื่องนี่คือเรื่องของแรงงาน ตอนนี้สำรวจอัตราจ้างอัตราการว่างงาน
ใช่ค่ะ
พบว่าอยู่ที่ 250,000 กว่าอัตราแล้วนะครับ โดยทางกระทรวงแรงงานเองเนี่ยเตรียมตำแหน่งนี้เพื่อรองรับคนจบใหม่ กลุ่มผู้สูงอายุคนหางานผ่านเว็บไซต์ไทยมีงานทำ .doe.go.th นะครับ แล้วก็จะเปิดเผยแอปพลิเคชันนะครับ ไทยมีงานทำกันด้วยนะครับ โดยนายสุชาติชมกลิ่นนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่ากระทรวงแรงงานเองเนี่ยเตรียมตำแหน่งว่างงานนะครับ ตำแหน่งว่างนะครับ อยู่ที่ 255,885 อัตรา รองรับกลุ่มผู้ว่างงาน ผู้ที่จบการศึกษาใหม่ ผู้สูงอายุ กลุ่มผู้เปราะบาง และคนที่ต้องทำการมีงานทำ โดยพร้อมให้บริการประชาชนผ่านระบบออนไลน์ ผ่านแพลตฟอร์มนะครับ ไทยมีงานทำ ซึ่งให้บริการทั้งเว็บแอปพลิเคชัน และก็โมบายแอปพลิเคชันนั่นเอง โดยประชาชนเนี่ยก็สามารถเข้าถึงตำแหน่งงานที่สนใจให้เหมาะสมกับตัวเอง และก็สมัครหลักสูตรฝึกอบรม เพื่อเพิ่มทักษะและก็เพิ่มโอกาสการมีงานทำ ซึ่งปัจจุบันก็มีตำแหน่งงานในระบบนะครับอยู่ที่ 255,000 กว่าอัตรา
อืม
ตำแหน่งงาน 5 อันดับแรกนะฮะที่มีความสนใจมากที่สุดก็คือแรงงานด้านการประกอบ
ค่ะ อา
แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์แรงงานการขายของหน้าร้านและก็การสาธิตสินค้าพนักงานขายโฆษณาตัวแทนขายนายหน้าขายของนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวแทนฝ่ายขายด้านเทคนิคแล้วก็การค้านั่นเองครับ
ค่ะในความเห็นนะคะของนายไพโรจน์โชติกเสถียรค่ะอธิบดีกรมการจัดหางานนะคะก็ได้พูดถึงแพลตฟอร์มไทยมีงานทำค่ะซึ่งเป็นเว็บไซต์สำหรับคนหางานที่รวบรวมตำแหน่งงานภาครัฐนะคะเชื่อมโยงข้อมูลจากทางสำนักงานกพ.ซึ่งมีตำแหน่งงานจากหน่วยงานราชการกว่า300หน่วยงานภาคเอกชนจากนายจ้างสถานประกอบการที่ใช้บริการแพลตฟอร์มไทยมีงานทำแล้วก็มีการแจ้งตำแหน่งงานว่างเอาไว้นะคะแล้วก็ตำแหน่งงานจากบริษัทจัดหางานชั้นนำที่เป็นพันธมิตรความร่วมมือด้านการส่งเสริมการมีงานทำกับกรมการจัดหางานค่ะทั้งบริษัทจัดหางาน jobbkk.com จำกัดนะคะบริษัทจัดหางาน Job Top กันจำกัดบริษัทจัดหางาน Adecco ประเทศไทยจำกัดค่ะโดยคนหางานนะคะสามารถที่จะค้นหาข้อมูลตำแหน่งที่เหมาะกับตัวเองนะคะด้วยการแมทชิ่งตำแหน่งงานตามพื้นที่และภูมิลำเนารวมถึงการจับคู่ตำแหน่งงานจากความรู้ความสามารถและทักษะที่มีอยู่ในส่วนของนายจ้างสถานประกอบการที่ต้องการช่องทางรับสมัครงานนะคะสามารถลงทะเบียนนายจ้างเพื่อประกาศตำแหน่งงานและคัดลอกรายชื่อผู้หางานค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีหลักสูตรฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะแล้วก็เพิ่มโอกาสการมีงานทำด้วยค่ะ
แน่นอนว่าในปีงบประมาณนี้นะครับจนถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเองเนี่ยมีผู้สมัครงานใช้บริการอยู่ที่ 117,642 คนบรรจุงานแล้วนะครับ 84,000 คนโดยกิจการที่ผู้สมัครงานได้รับบรรจุ 5 อันดับแรกนั่นก็คือภาคการผลิตการขายส่งแล้วก็ขายของปลีกการซ่อมยานยนต์และก็รถจักรยานยนต์อันดับ3คือที่พักและก็บริการด้านอาหารอันดับ4คือกิจการทางวิชาชีพวิทยาศาสตร์แล้วก็กิจกรรมทางวิชาการอันดับ5นั่นก็คือการบริหารราชการการป้องกันประเทศแล้วก็การประกันสังคมภาคบังคับตามลำดับกันด้วยสำหรับผู้ที่ต้องการมีงานทำและก็นายจ้างสถานประกอบการหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพ 1-10 แล้วก็สายด่วนแรงงาน 1506 กด 2 กรมการจัดหางานหรือสายด่วนกรมการจัดหางาน 1694 ครับ
นะคะอย่าลืมค่ะใครที่อยากจะลองหางานนะคะก็ไปที่แพลตฟอร์มนะคะไทยมีงานทำลอง search งานกันดูได้นะคะปิดท้ายกันค่ะกับงานนะคะที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรอคอยนะสำหรับงานสัปดาห์หนังสือนั่นเองนะคะซึ่งเมื่อปีที่แล้วต้องบอกว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเขาก็ได้ย้ายกลับมาอยู่ที่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะปีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะซึ่งทางบูพัฒนะคะชวนทุกคนค่ะเป็น Bookfluencer นะคะในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่51ค่ะโดยทางสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยหรือว่าบูพัฒนะคะเตรียมจัดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่51และสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่21ค่ะเชิญชวนทุกคนนะคะร่วมเป็น Bookfluencer นะคะในงานนี้ตั้งแต่วันที่30มีนาคมถึง9เมษายน2566ค่ะณหอ 5-7 ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พิเศษนะคะ3วันแรกเขาจะเปิดงานถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
เรื่องนี้นะครับต้องบอกว่า นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์แล้วก็ผู้จัดพิมพ์หนังสือแห่งประเทศไทย คุณทิพย์สุดาสินชวานันท์ขออภัยสินชวานวัฒน์นะครับ
ค่ะ
ได้บอกว่าสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 51 นี้ แล้วก็สัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ 21 สนับสนุนโดย Book Walker นะครับ
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Bookfluencer ผู้นำอ่าน ซึ่งยุคนี้เนี่ยเป็นยุคทองของ อินฟลูเอนเซอร์ หรือกลุ่มคนที่มีอิทธิพลต่อความคิด แล้วก็ตัดสินใจ สามารถสร้างแรงดึงดูดหรือเปลี่ยนมุมมองความคิดให้ผู้อื่นในเรื่องของการอ่านก็เช่นเดียวกัน ทางสมาคมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นผู้นำในการอ่านได้ เพียงแนะนำหนังสือที่ตัวเองชอบ แล้วก็ส่งต่อเรื่องนี้ให้กับผู้คนในสังคมได้อ่านตาม คาดหวังนะครับว่าประเทศไทยได้ใช้การอ่านเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกเรื่องหนึ่งในการขับเคลื่อนทางสังคมให้มากขึ้น เช่นเดียวกับในประเทศต่างๆ เช่นจีน ไต้หวัน ญี่ปุ่น ที่รัฐบาลเองก็ส่งเสริมการอ่านให้เข้าถึงทุกกลุ่มวัย มีนโยบายส่งเสริมนักเขียนในประเทศอย่างจริงจัง อีกทั้งยังใช้เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำหรับพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์อีกด้วย การจัดงานในคราวนี้แบ่งเป็น 7 หมวดในโซนต่างๆนะครับ ทั้งหนังสือเด็ก การและการศึกษาหนังสือต่างประเทศ หนังสือเก่า หนังสือการ์ตูน และก็วัยรุ่น
ค่ะ
นิตยสารและก็วรรณกรรม รวมถึงโซนของหนังสือนิยายวาย อันเนี้ยจัดให้ชัดเลยปกติจะแฝงอยู่ในหนังสือนวนิยายนะ
อืม นะ
ถ้าจะเป็นแบบนั้นนะ
ใช่ค่ะ
คุณอาทิตยา
ใช่ค่ะ
ก็ปีนี้แยกเรื่องนี้ออกมาเลย
ปีนี้แยก
แล้วก็สุดท้ายเป็นหนังสือทั่วไปนะครับ
ปกติเขาจะไปหลบอยู่ในหนังสือทั่วไปอะไรเงี้ยนะเปียพงษ์ ปีนี้ก็แยกออกมานะคะในส่วนของนิทรรศการที่น่าสนใจปีนี้มีหลายนิทรรศการเลยนะคะนิทรรศการพระราชนิพนธ์แปลวรรณกรรมข้ามชาติข้ามวัฒนธรรมในกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะแสดงพระราชนิพนธ์แปลอันทรงคุณค่านะคะซึ่งกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านภาษาโดยเฉพาะภาษาจีนค่ะนิทรรศการนะคะแสดงหนังสือดีเด่นนะประจำปี
ครับ
2566 ค่ะโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการหรือสพท.นะคะนิทรรศการวรรณกรรมรางวัลผ่านแว่นฟ้ากับการสร้างแรงบันดาลใจจะแสดงวรรณกรรมเรื่องสั้นแล้วก็บทกวีการเมืองโดยรัฐสภาค่ะนิทรรศการ Following The Leaders นะคะตามไปดูรู้จักผู้อ่านโดย TK Park ซึ่งเขาจะรวมชวนกันนะคะมาร่วมแบ่งปันเนื้อหาแล้วก็แชร์หนังสือที่ชื่นชอบไปพร้อมกันค่ะเพื่อสร้างภาพใหญ่ของเทรนด์การอ่านในยุคปัจจุบันให้ชัดเจนมากขึ้นนิทรรศการสื่อสิ่งพิมพ์จีนสัญจรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ 7 นะคะโดยเซียวเหมิน International Book Company นะคะซึ่งถือเป็นการชุมนุมแลกเปลี่ยนทางธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ระหว่างไทยกับจีนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะงานนี้นะคะจะมีผู้ร่วมจาก Publishing Group 8 ภูมิภาคใหญ่นะคะสำนักพิมพ์เกือบ100รายค่ะจะแสดงหนังสือประเภทต่างๆจากประเทศจีนเกือบ 2,000 ชนิดพร้อมการเจรจาลิขสิทธิ์จับคู่ทางธุรกิจ ทุกวันตลอดทั้งงานค่ะ
แน่นอนว่ากิจกรรม Book Walker เองเนี่ยที่ผู้เข้าชมร่วมถ่ายรูปกับบอร์ดยักษ์เป็นที่ระลึกด้วย มีกิจกรรม TikTok นะครับ Hashtag อ่านตาม TikTok เพียงซื้อหนังสือในงานถ่ายคลิปแล้วก็แชร์ลง TikTok มีผู้
อืม
ชมยอดวิวสูงนะครับก็สามารถลุ้นรับรางวัล Samsung Galaxy 23 Ultra กันได้
อืมนะคะ
มีกิจกรรมติด Hashtag นะครับ BKK BookTok นะครับให้ชาว BookToker
บุ๊กต็อกเกอร์นะ
ได้แวะมาถ่ายรูปและก็เช็คอินที่บูธนะฮะ
ค่ะ
สร้างสรรค์คลิปในไลฟ์สไตล์ของตัวเองยังมีกิจกรรม
บิงบุ๊ก
Bring Booth
บิงบุ๊กบิงบ็อก
Bring Block นะฮะเอาหนังสือนี่แหละหนังสือพร้อมกับใบเสร็จที่ซื้อภายในงานนะครับมาร่วมกิจกรรมรุ้นรับรางวัลกันด้วยเน้นย้ำกันสักหน่อยนะฮะคราวนี้นะครับงานเนี่ยอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วนะครับจัดในวันที่30มีนาคมถึง9เมษายนทั้ง2งานเลยนะครับสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่51สัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่21นะครับผู้ชมสามารถเริ่มดูงานได้นะครับในวันที่30มีนาคมตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปและเฉพาะ3วันแรกจะเปิด ให้เต็มอิ่มเลยถึงเที่ยงคืนส่วนหลังจากนั้นก็เป็นตามเวลาของการจัดงานครับ
อืม ถูกต้องนะคะ30นี่ก็เข้างานได้ 5 โมงเย็นนะคะถึงเที่ยงคืนนะแล้วก็ 1-2 เมษายนก็สามารถที่จะเริ่มเข้างานได้ตั้งแต่ช่วง 10 โมงนะคะถ้าดิฉันจำไม่ผิดประมาณ 9 โมง 10 โมงนี่แหละนะคะจนถึงเที่ยงคืนนั่นเองแล้วก็ยาวไปถึงวันที่
ครับ
9 เมษายนนะคะใครสนใจงานนี้ก็อย่าลืมนะคะเก็บหอมรอมริบนะปิยพงษ์แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะเพราะว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ยคนก็เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีคนที่ไปเดินกันเยอะเหมือนกันเพราะว่าในช่วงของก่อนหน้านี้ช่วงโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ไม่ได้จัดงานนะคะแต่ว่ารอบนี้ก็กลับมาจัดงานกันแล้วแล้วก็อย่างที่เราบอกไปก็คือจะมีในส่วนของนิทรรศการซึ่งจะมีการนำเสนอผลงานต้องเรียกว่าเป็นหนังสือของทางจีนเนี่ยเยอะมากนะคะ
ครับ ครับ
2,000 กว่านะคะเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะส่วนในวันนี้ค่ะเรื่องของเรานะคะกับกรอบข่าวเช้าวันศุกร์นะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการของเราได้นะคะทุกเช้าวันศุกร์ FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะคะส่วนในวันนี้ค่ะดิฉันอาทิตยาปกทานังและคุณปิยพงษ์เขตวายต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนเจอกันใหม่นะคะในศุกร์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ